สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งาน POE Extender รุ่น ASIT PD สามหนึ่งศูนย์สอง ครับ หลายๆท่านคงจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเดินสาย ยู ดี พี เกิน หนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาช่วยท่านแก้ปัญหานั้นครับ โดยใช้อุปกรณ์ตัว POE Extender รุ่น ASIT PD สามหนึ่งศูนย์สอง นี้ครับ คุณสมบัติหลักของตัว POE Extender รุ่น ASIT PD สามหนึ่งศูนย์สอง นี้นะครับ คือสามารถเพิ่มระยะทางของสาย ยู ดี พี ได้อีก หนึ่งร้อย เมตรครับผม โดยไม่ต้องต่อปลั๊กไฟไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ และมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งการนำใช้งานนะครับจะสาธิตโดยการต่อสายดังนี้นะครับ ระดับแรกนะครับ ให้เราต่อสายในส่วนของอุปกรณ์ต้นทางให้เสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์จากต้นทางไปยังตัว POE Extender นะครับ โดยระยะทางจากตัวอุปกรณ์ต้นทางไปถึง POE Extender เนี่ยครับ ระยะทางไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อจากตัว POE Extender ตัวนี้นะครับ ไปยังอุปกรณ์ปลายทางได้อีกนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเดินสาย ยู ดี พี ได้เกิน หนึ่งร้อย เมตร แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ตัว POE Extender รุ่น ASIT PD สามหนึ่งศูนย์สอง เพื่อช่วยให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า